สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับสำหรับคาบนี้นะครับในรายวิชาฟาร์มแทรกเตอร์เนี่ยนะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของรถแทรกเตอร์กันนะครับ จากคาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการนะครับที่มาแล้วก็ความสำคัญของรถแทรกเตอร์แล้วนะครับ การใช้รถแทรกเตอร์นะครับได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมเนี่ยนะครับและเกิดความปลอดภัยในการทำงานสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งก็คือผู้ใช้เนี่ยต้องนะครับ รู้จักส่วนประกอบแล้วก็หน้าที่ ของส่วนประกอบต่างๆของรถแทรกเตอร์นะครับ เพื่อให้เกิดการใช้งานที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ เกิดความปลอดภัยในการทำงานนะครับ สำหรับส่วนประกอบของรถแทรกเตอร์นะครับถ้าพิจารณานะครับเอาส่วนประกอบหลักๆเนี่ยนะครับจะมีอยู่ห้าส่วนได้แก่ นะครับเครื่องยนต์ ล้อ ระบบส่งกำลัง ชุดต่อพ่วง แล้วก็ชุดควบคุม นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับไล่เลยตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์หมายถึงเครื่องจักรกลหรือเครื่องมือกลที่สามารถเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกล เครื่องยนต์ที่ติดกับรถแทรกเตอร์เนี่ยจะเป็นแบบดีเซลนะครับเผาไหม้ภายในสี่จังหวะ นะครับแล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ขนาดตั้งแต่สิบห้าแรงม้าขึ้นไปนะครับมีลูกสูบตั้งแต่หนึ่งถึงหกสูบ นะครับ ล้อรถแทรกเตอร์นะครับ รถแทรกเตอร์มักจะมีล้อหน้าเล็กกว่าล้อหลัง นะครับซึ่งล้อหลังจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับโดย ล้อจะมีดอกยางมากเพื่อทำหน้าที่นะครับลากสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ออกแรงฉุดลากนะครับ ยางรถแทรกเตอร์ทำหน้าที่รับน้ำหนักของโครงสร้างรถ ให้มีแรงกดอัด กับดินนะครับลดการสั่นสะเทือนครับช่วยเพิ่มแรงในการฉุดลาก และการทรงตัวครับ ยางขนาดใหญ่เนี่ย ถูกออกแบบมาเพื่อถ่วงน้ำหนักของรถแทรกเตอร์เพื่อป้องกันไม่ให้รถจมนะครับแล้วก็มีการ กระจายน้ำหนักของรถแทรกเตอร์นะครับสู่พื้นได้ดีขึ้นนะครับ ดอกยางนะครับลักษณะดอกยางของรถแทรกเตอร์นะครับดอกยางจะมีความลึกนะครับช่วยให้รถมีการยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งรถแทรกเตอร์บางรุ่นเนี่ยจะเป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ทีนี้ยางที่ใช้กับรถแทรกเตอร์นะครับทั่วไปจะแยกตามลักษณะของการใช้งานนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างแรกนะครับ ยางที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อน เป็นยางที่ใช้กับการบังคับเลี้ยวนะครับ ซึ่งยางลักษณะยางจะเป็น ยางที่มีสันดอกนูนขึ้นมานะครับหนึ่งสันหรือมากกว่านะครับ ซึ่งลักษณะของสันดอกที่นูนขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะสันรอบวงยางนะครับ ซึ่งนะครับให้รถเนี่ยสามารถบังคับเลี้ยวได้ดีนะครับสามารถใช้งานบนท้องถนนได้ดีนะครับ แล้วก็นิยมใช้กับการลากนะครับ มากกว่าการออกแรงฉุดลากนะครับยางประเภทนี้นะครับ หรือนะครับที่ทั่วไปก็เรียกว่ายางยางสองร่องหรือสามร่องนะครับเป็นยางแบบยางดอกเรียบนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับยางขับเคลื่อนนะครับหรือยางก้างปลา นะครับ ดอกยางจะเป็นรูปตัว วี นะครับ ส่วนแหลมตรงหน้ายางเนี่ยไม่ติดกันโดยครีบดอกยางแต่ละด้าน จะเรียงตัวเข้าหากัน ตรงกลางนะครับเป็นมุมสี่สิบห้าองศา ครับส่วนใหญ่เป็นยางของรถแทรกเตอร์ขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นยางหลังนะครับ มีอยู่สองแบบนะครับก็คือยางดอกตื้น นะครับแล้วก็ยางดอกลึก ซึ่งยางสองประเภทนี้นะครับ จะมี ลักษณะของดอกยางต่างกันนะครับเป็นยางก้างปลาเหมือนกันแต่ลักษณะดอกยางต่างกันนะครับ ยางรถไถแบบดอกตื้นเหมาะสำหรับงาน งานสวนงานไร่นะครับใช้ งานได้ทั้งนะครับผิวแห้งแล้วก็ผิวเปียกนะครับแต่นะครับ ใช้กับงานโคลนนะครับงานโคลนเลนอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ โดยที่ยางรถประเภทนี้นะครับดอกยางจะมีความสูงไม่มากนักเมื่อเปรียบเทียบกับดอกยางรถไถสำหรับใช้ในนา นะครับแต่ยังคงลักษณะของดอกยางเป็นดอกยางก้างปลานะครับ ให้แรงตะกุยดินนะครับแล้วก็โคลนได้ดีนะครับ แต่ยังไม่เหมาะกับบริเวณที่เป็นดินดินเป็นดินเลนน้ำน้ำขังนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือก็คือยางแบบยางดอกลึกนะครับเหมาะสำหรับ การใช้งานในนาที่มีนะครับลักษณะดินเป็นดินโคลนดินเลนนะครับ มีขนาดของดอกยางหนาและก็สูงมากนะครับแต่ดอกยางจะห่างห่างกว่าดอกยางประเภทดอกตื้นนะครับ ไม่ให้เกิดแรงตะกุยนะครับ ปั่นโคลนแล้วก็สะบัดโคลนได้ดีทำให้รถไม่ติดหล่มนะครับขณะใช้งาน แต่ลักษณะยางนะครับแบบนี้ไม่เหมาะกับการใช้งานในพื้นผิวเรียบ นะครับดินแข็งหรือแห้งนะครับหรือบนท้องถนน เนื่องจากนะครับจะเห็นว่าส่วนที่สัมผัสกับพื้นเนี่ยนะครับ ยางประเภทดอกลึกเนี่ยส่วนที่สัมผัสกับพื้นมีน้อยดังนั้นนะครับโอกาสในการหยุดนะครับ เมื่อรถทำงานนะครับเมื่อเราจำเป็นต้องเบรกเนี่ยรถมันจะหยุดยาก นะครับจะมีการไถลหรือการสลิปมากกว่า นะครับอาจจะทำให้ควบคุมรถได้ยากกว่า นะครับ อันนี้คือประเภทของยางรถแทรกเตอร์นะครับถ้าจำแนก ตามลักษณะของการใช้งานนะครับ ทีนี้มาดูสัดส่วนนะครับรหัสแล้วก็ขนาดของยางรถแทรกเตอร์นะครับ บนตัวยางเนี่ยมันจะมีนะครับชุดข้อมูลบอกอยู่นะครับว่ายางเนี่ยเป็นยางแบบไหน นะครับมีขนาดเท่าไหร่นะครับดังนั้นเวลาเราจะเลือกซื้อยางเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะครับ อ่ะมาดูชุดข้อมูลตัวแรกนะจะเป็นตัวเลขนะครับ อย่างในตัวอย่างตัวนี้นะครับ สิบสองจุดสี่ ขีดยี่สิบสี่ นะครับ ตัวเลขชุดนี้จะเป็นตัวเลขที่บอกความกว้างนะครับของหน้ายางแล้วก็ขนาดของวงล้อ นะครับ สิบสองจุดสี่ นะครับคือความกว้างของหน้ายางนะครับมีหน่วยเป็นนิ้วนะครับ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ ขีดยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ก็คือขนาดของวงล้อ นะครับยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ต่อมานะครับ ที่เห็นในวงกลมเหลืองๆนะครับ แปด พี อาร์ นะครับ อันนี้คือจำนวนชั้นผ้าใบนะครับแล้วก็มีตัวเลขในวงกลมอีกชั้นหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ขีด แปด เอ นะครับ ตัวเลข แปด พี อาร์ นะครับ พี อาร์ ตัวนี้หมายถึงชั้นผ้าใบนะครับ แล้วก็บอกอัตราส่วนการรับหนักของแต่ละล้อนะครับ ทีนี้จะมีนะครับลูกศรที่บอกทิศทางการหมุนของล้อนะครับ บนแก้มยาง นะครับอันนี้คือรหัสสัดส่วนแล้วก็ขนาดของยางนะครับหรือตัวเลขนะครับ ที่บอกพิกัดนะครับบนแก้มยางนะครับ ถ้ากรณีที่นะครับจำแนกตามชนิดของยางนะครับสำหรับยางรถแทรกเตอร์เนี่ยนะครับ ก็จะจำแนกได้เป็นสองประเภทนะครับได้แก่ ยางไบแอด นะครับ ประเภทหนึ่งก็คือยางเรเดียล นะครับ ยางไบแอดนะครับถ้าบ้านเรานะครับตามที่เข้าใจคือยางที่ใช้ยางในนะครับหรือมียางในด้วยนะครับ ยางเรเดียลเนี่ยจะเป็นยางที่ไม่มียางในนะครับ ยางสองประเภทนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับตามโครงสร้างของยางนะครับ ยางไบแอดนะครับลักษณะของการสานชั้นผ้าใบด้านในเนี่ยนะครับ จะสานไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ ส่วนยางเรเดียลเนี่ยจะสานนะครับเฉพาะ ส่วนที่สัมผัส กับพื้นนะครับหรือหน้ายางอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือยางเรเดียลนะครับ ข้อแตกต่างของยางสองประเภทนี้คือยางไบแอดเนี่ยนะครับ จะมีความแข็ง นะครับความยืดหยุ่นหรือการให้ตัวนี้น้อยกว่า นะครับเนื่องจาก ชั้นผ้าใบเนี่ยจะสานทั่วทั้งยางนะครับ จนถึงขนาด แก้มยางด้วยนะครับจะสานถึงแก้มยางด้วยทำให้ยางเนี่ย นะครับถูกยึดหรือถูกรั้งด้วยชั้นผ้าใบ ทำให้มีความแข็งนะครับหรือยืดหยุ่นน้อย นะครับ ขณะที่ยางเรเดียลเนี่ยนะครับชั้นผ้าใบเนี่ย จะสานอยู่บน ตัวหน้ายางนะครับเป็นหลัก ทำให้ยางแบบยางเรเดียลเนี่ยนะครับ มีความทนทานเพราะว่าส่วนที่สัมผัสพื้นเนี่ยมีความหนามากกว่า นะครับ แต่บ้านเราเนี่ยนิยมใช้นะครับที่ใช้กันมากก็คือยางแบบ ยางไบแอดนะครับหรือยางที่มียางใน นะครับ สาเหตุที่บ้านเรานิยมใช้ยางแบบไบแอดก็คือหนึ่งมันราคา อาจจะราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็สองนะครับ อันนี้เหตุผลสำคัญคือ สภาพพื้นที่บ้านเราเนี่ยนะครับเป็นสภาพ สภาพพื้นที่แบบไม่เรียบนะครับอันนี้คือที่นานะครับแบบไม่เรียบนะครับมีความต่างระดับกันมากนะครับดังนั้นถ้าเราใช้รถแทรกเตอร์นะครับ ในพื้นที่นาที่สภาพพื้นพื้นผิวไม่เรียบเนี่ยนะครับอาจจะมีการ ปิ้นของตัวยางออกมานะครับถ้ายางเกิดการปิ้นเนี่ยแสดงว่าลมยางออก นะครับถ้าไม่มียางใน ดังนั้นนะครับยางในจะเป็นตัวเก็บลมยางไว้นะครับในล้อ นะครับถ้าเราใช้รถแทรกเตอร์ในพื้นที่ที่มีความแตกต่างของพื้นพื้นผิวเนี่ยสูงเนี่ยนะครับ เมื่อยางปิ้นออกมาเนี่ยยางมันก็ยัง ยังมีลมอยู่ นะครับทำให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้ นะครับ แต่ความทนทานเนี่ยนะครับจะไม่ทนทานเท่ากับยางแบบเรเดียนนะครับ ขณะที่ยางเรเดียนเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่านะครับเนื่องจากวิธีการ สานชั้นผ้าใบแล้วก็เทคโนโลยีการผลิตเนี่ยมันจะสูงกว่านะครับ ราคายางอาจจะสูงกว่าแต่มีความความทนทนทานมากกว่า นะครับ แล้วก็ เหมาะกับนะครับการใช้งานในพื้นที่ที่เป็นลักษณะพื้นที่ราบเรียบนะครับ เป็นหลัก เนื่องจากยางเรเดียนเนี่ยเป็นยางที่ไม่มียางในนะครับ ถ้าใช้กับพื้นที่ที่มีความ ต่างระดับสูงเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ยางปลิ้นออกมานะครับลมอาจจะออกมาด้วยนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยใช้งานได้ไม่ได้นะครับได้ไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนั้นคือข้อแตกต่างของยางแบบไบแอดและก็เรเดียนนะครับ อ่ะนะครับ มาที่คำถามนะครับช่วงพักนะครับ คำถามมีอยู่ห้าข้อนะครับ ก็ให้เราทำ ตอบนะครับห้าข้อนะครับให้เวลาสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาขึ้นเนื้อหาส่วนอื่นต่อนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปเนื้อหาส่วนอื่นต่อนะครับ ครับต่อมาคือระบบส่งกำลังนะครับ transmission system เครื่องยนต์จะส่งกำลังไปยังคลัตช์เกียร์เฟืองท้ายเพลาขับล้อเพลาอำนวยกำลัง แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิก แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นโดยจะมีการนะครับ ทดรอบให้เหมาะสมกับแต่ละส่วน นะครับ ระบบส่งกำลังในรถแทรกเตอร์มีหลักการพิจารณาหลายแบบนะครับ หากแบ่งตามลักษณะของเฟืองขับจะมีอยู่สามแบบนะครับ อย่างแรกคือแบบเฟืองขับ เพลาล้อเนี่ยอยู่ใกล้กับเฟืองท้ายนะครับเป็นแบบที่ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับ แบบที่สองแบบเฟืองขับอยู่ใกล้ล้อนะครับ ระบบส่งกำลังจะเหมือนกับนะครับแบบแรกนะครับจะใช้กันมากในรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ นะครับอีกแบบนึงก็คือรถส่งระบบส่งกำลังนะครับ แบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งจะมีการแบ่งส่งกำลังนะครับนอกจากจะส่งไปยังล้อหลังแล้วเนี่ยนะครับยังมีการ เพิ่มกำลังแล้วก็ส่งไปยังล้อหน้านะครับเพื่อให้สามารถออกแรงฉุดลากได้มากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับส่วนประกอบของระบบส่งกำลังของรถแทรกเตอร์นะครับ ระบบส่งกำลังของรถแทรกเตอร์นะครับจะประกอบด้วย นะครับคลัตช์ นะครับเกียร์ เฟืองท้าย แล้วก็เฟืองขับท้ายนะครับ ซึ่งส่วนประกอบแต่ละส่วนเนี่ยนะครับจะไม่มีหน้าที่ในการทำงานเนี่ยแตกต่างกัน นะครับ อ่ะคลัตช์นะครับทำหน้าที่ตัดต่อ การส่งกำลังระหว่างเครื่องยนต์ไปเกียร์นะครับโดยคลัตช์ที่ใช้รถแทรกเตอร์ เป็นคลัตช์แบบแผ่นนะครับ มีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือคลัตช์แบบแห้งนะครับ แบบแผ่นเดียวนิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก นะครับและก็ ขนาดกลางนะครับส่วนแบบหลายแผ่นนิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ นะครับ คลัตช์แบบเปียกนะครับมีทั้งระบบแช่ในน้ำมันหรือ แบบน้ำมันฉีดเข้านะครับนิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มาก นะครับ คลัตช์แบบแห้งเนี่ยแบบแผ่นเดียวเนี่ยใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะครับเนื่องจากไม่ได้ ไม่ได้ออกแรงหรือต้องออกแรง มากนะครับ ส่วนแบบหลายแผ่นเนี่ยนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการจับหรือการส่งกำลังนะครับ ได้มากกว่านะครับแบบแผ่นเดียวนะครับจึงนิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ นะครับ ส่วน คลัตช์แบบเปียกเนี่ยนะครับนิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่มากเนื่องจากว่าการส่งกำลังของรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยนะครับจะเกิดความร้อน นะครับสูงนะครับ เพื่อลดการเสียดสีนะครับหรือให้ให้สามารถจับตัวกันได้ดีขึ้นแล้วก็ลดความร้อนในการทำงานเนี่ยนะครับ ก็เลยมีการใช้คลัตช์แบบเปียกนะครับ ซึ่งแช่ในน้ำมันนะครับแล้วก็แบบฉีดน้ำมันเข้านะครับ ทีนี้หลักการทำงานของคลัตช์นะครับ คือเมื่อเริ่มเหยียบแป้น แป้นคลัตช์เนี่ยนะครับแรงกดที่ได้รับจะถูกส่งผ่านไปยังตัวสปริงกดคลัตช์ ทำให้สปริงหดตัวนะครับแผ่นคลัตช์จะถูกดึงออกแยกออกจากล้อช่วยแรงนะครับของเครื่องยนต์ เป็นการตัดกำลังที่ส่งไปยังเกียร์นะครับและก็เมื่อปล่อยเท้าเนี่ยนะครับ สปริงกดคลัตช์นะครับจะดันแผ่นคลัตช์ให้ติดกับล้อช่วยแรงนะครับ สามารถรับกำลังที่ส่งไปยังเกียร์ได้ นะครับอันนั้นคือหลักการทำงานของคลัตช์นะครับ ซึ่งการควบคุมการทำงานของคลัตช์ในรถแทรกเตอร์เนี่ยจะมีทั้งแบบการใช้กลไกทาง mechanic นะครับแล้วก็มีการใช้ไฮดรอลิก นะครับ ระบบส่งกำลังนะครับต่อมาก็คือเกียร์นะครับหรือเครื่องส่งกำลังนะครับ gearbox ทำหน้าที่ ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสามารถใช้กำลังงานที่ผลิตออกมาได้อย่างเหมาะสมกับสภาพการใช้งาน ช่วยให้สามารถเลือกเปลี่ยนความเร็วของรถเหมาะกับความเร็วของเครื่องยนต์นะครับ และทำให้รถแทรกเตอร์เนี่ยเคลื่อนที่ถอยหลังได้ เกียร์ที่ใช้กับรถแทรกเตอร์มีอยู่สองแบบนะครับที่เห็นด้านข้างนะครับคือชุดห้องเกียร์ของรถแทรกเตอร์นะครับแบบแรกนะครับสำหรับเกียร์ที่ใช้กับรถแทรกเตอร์นะครับ แบบ sliding gear หรือแบบเฟืองเลื่อนนะครับ มีเฟืองนะครับ มีเฟืองแบบเฟืองตรงนะครับ ติดตั้งในแต่ละเพลานะครับ มีลักษณะเป็นเฟืองขบเข้ากันหรือประสานงานกันนะครับ เพื่อประโยชน์ในการเปลี่ยนความเร็ว ส่วนมากใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก แล้วก็แบบตีนตะขาบนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ยมไม่นิยมใช้เพราะว่าเวลาเข้าเกียร์จะเกิดเสียงดังนะครับมาดูหลักการทำงานนะครับของเกียร์แบบ sliding gear นะครับสังเกตนะครับ ตัวเฟืองเกียร์จะเป็นตัวเลื่อนนะครับ เลื่อนเพื่อไปประกบกับเฟืองชุดอื่นๆนะครับ เพื่อให้เกิดความเร็วของเครื่องยนต์ที่มันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ส่งกำลังไปยังส่วนประกอบในการทำงานชุดอื่นๆนะครับต่อมานะครับ เป็นเกียร์แบบ constant mate gear นะครับ เป็นแบบเฟืองที่ขบประสานกันตลอดเวลานะครับ แตกต่างกันจากก่อนหน้านี้นะครับนะครับ ซึ่งแตกต่างจากแบบ sliding gear นะครับ เกียร์แบบ constant mate gear นะครับ เฟืองเนี่ยจะขบประสานงานกันตลอดเวลานะครับเฟืองแต่ละคู่นะครับจะเป็นเฟืองแบบเฉียงขบกันถาวรนะครับ เฟืองเกียร์ต่างๆจะสวมอยู่กับเพลาครับ แล้วก็มีลูกปืนหรือบูทนะครับ นิยมใช้กับรถแทรกเตอร์นะครับปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยนะครับจะทำได้ smooth กว่านะครับ ไม่มีเสียงดังขณะเปลี่ยนเกียร์นะครับ มาดูหลักการทำงานนะครับ เนี่ยนะครับ ชุดเกียร์จะประกบกันอยู่ตลอดเวลานะครับ นะครับสำหรับชุดส่งกำลังแบบ Constant Mate Gear เนี่ยนะครับ จะแบ่งย่อยได้เป็นแบบ สองแบบนะครับได้แก่นะครับ แบบ Collar Shift นะครับการถ่ายทอดกำลังนะครับหรือการเข้าเกียร์เนี่ย จะทำได้โดยการล็อกเฟืองเข้ากับเพลานะครับด้วยปลอกเลื่อนนะครับ Sliding Collar นะครับคำว่า Collar ก็คือปลอกนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับแบบ Synchromesh นะครับ จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Synchronizer นะครับ เพิ่มเติมจากปลอก Collar Shift นะครับทำให้เฟืองที่จะขบกันหรือประสานกันเนี่ยนะครับ มีความเร็วเท่ากันก่อนนะครับโดยอาศัยความฝืด นะครับ จึงทำให้การเข้าเกียร์เนี่ยเข้าได้ง่ายนะครับ ดังนั้นนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะมีนะครับชุดส่งกำลังนะครับแบบ Synchromesh นะครับ เพื่อนะครับเพื่อช่วยลดการสึกหรอหรือเสียงดังนะครับที่เกิดจากการกระแทกกันของเฟืองขณะเปลี่ยนเกียร์ นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับกับรถแทรกเตอร์ปัจจุบันนะครับ เนื่องจากนะครับรถแทรกเตอร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงมากนะครับ ต่อมานะครับเฟืองท้ายนะครับ differential gear นะครับทำหน้าที่ถ่ายทอดกำลังงาน ที่ได้รับจากเกียร์นะครับได้ส่งกำลังงานไปยังเฟืองขับท้าย เพื่อส่งกำลังต่อไปยังเฟืองขับท้ายชุดสุดท้าย นอกจากนั้นยังทำให้ ล้อทั้งสองข้างหมุนด้วยความเร็วต่างกันในขณะเลี้ยว ครับ ต่อมาชุดขับท้ายนะครับ หรือเฟืองขับท้ายนะครับ Final Drive นะครับทำหน้าที่ลดความเร็วแล้วก็เพิ่มแรงบิดให้กับล้อขับนะครับ ส่งแรงไปยังล้อนะครับเฟืองขับท้ายที่ใช้นะครับเป็นแบบเฟืองทดนะครับ กับแบบ Planetary นะครับแต่ที่นิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบ Planetary เพราะว่านะครับ ช่วยให้ช่วง ช่วงว่างนะครับหรือช่องว่างระหว่างท้องรถเนี่ยนะครับ กับพื้นมีมากขึ้นนะครับ มีความแข็งแรงสูงนะครับ แล้วก็มีการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดนะครับ นะครับในรูปนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเฟืองขับท้ายแบบเฟืองทดนะครับเห็นว่ามีชุดของเฟืองทดเนี่ยมากนะครับทำให้ อ่านะครับ ขนาดนะครับหรือห้องบรรจุเฟืองเนี่ยมีขนาดใหญ่ทำให้ รถเนี่ยนะครับท้องรถเนี่ยต่ำนะครับขณะที่เฟืองแบบ planetary เนี่ยนะครับ จะเป็นระบบนะครับที่ร้อยกันอยู่ในในชุดเฟืองขับท้ายเฟืองเดียวนะครับทำให้ท้องรถเนี่ยสูงขึ้นนะครับ อ่ะนะครับสำหรับ คำถามนะครับ ใน part นี้นะครับก็จะมีอยู่สี่ข้อนะครับ ก็ให้เวลานักศึกษาทำสิบนาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้น part ต่อไปนะครับ สำหรับนะครับหัวข้อเกี่ยวกับชุดควบคุมนะครับรถแทรกเตอร์เนี่ยจะมีชุดควบคุมเนี่ยจะมีอยู่หลักๆนะครับสามระบบได้แก่นะครับระบบ ไฮดรอลิกนะครับระบบพวงมาลัยหรือโล่บังคับเลี้ยวนะครับแล้วก็ระบบห้ามล้อหรือเบรกนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับทำหน้าที่ผ่อนแรงในการทำงานของอุปกรณ์เช่นการบังคับเลี้ยวของพวงมาลัย นะครับและยังช่วยผ่อนแรงในการยกวางอุปกรณ์นะครับ ที่เรานำมาต่อพ่วงนะครับชุดควบคุมไฮดรอลิกที่นิยมใช้นะครับเป็นแบบ ปิดที่ศูนย์กลางนะครับเพราะสามารถใช้ระบบไฮดรอลิกทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถใช้ประโยชน์จาก แรงดันที่เหลือนะครับไว้ภายในเนี่ยนะครับ มาควบคุมอุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงต่างๆนะครับ และควบคุมตัวรถได้นะครับจึงให้เกิดความปลอดภัย นะครับแม้ขณะที่เครื่องยนต์รถแทรกเตอร์เนี่ยจะดับนะครับก็ยังสามารถควบคุมได้ ครับ พวงมาลัยหรือระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ทำหน้าที่บังคับทิศทางการเคลื่อนที่ของล้อ นะครับล้อหน้า โดยส่งกำลังผ่านคันชักคันส่งนะครับ มีทั้งแบบธรรมดานะครับที่ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก แล้วก็แบบพวงมาลัย power นะครับ ที่ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดกลางและขนาดใหญ่ นะครับซึ่งใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับที่มีแรงดันมาช่วยผ่อนแรง นะครับในการบังคับเลี้ยว ครับ ระบบห้ามล้อ นะครับหรือระบบเบรกนะครับทำหน้าที่ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของรถนะครับและหยุดรถนะครับ ระบบเบรกที่ใช้ในปัจจุบันมีอยู่สองแบบ ได้แก่นะครับ แบบดุมเบรกนะครับหรือดรัมเบรกนะครับมีลักษณะก้ามเบรกและส่วนประกอบที่ตั้งอยู่ภายในดุมนะครับ เมื่อเหยียบเบรก ก้ามเบรกจะเบ่งตัวออกนะครับทำให้ผ้าใบที่ติดอยู่ ที่ก้ามเบรกเนี่ยอัดตัวแน่นนะครับกับผิวภายในของดุมเบรกนะครับ ทำให้รถเนี่ยสามารถลดความเร็วนะครับแล้วก็หยุดได้นิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะครับ แบบดุมเบรกหรือดรัมเบรกนะครับ อีกแบบนึงก็คือแบบจานเบรกนะครับหรือดิสเบรกนะครับ การทำงานเกิดจากการอัดตัวเข้าด้วยกันของจานเบรก ภายในชุดเบรกนะครับนิยมใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่นะครับ มีทั้งชนิดควบคุมการทำงานด้วยกลไกทาง mechanic แล้วก็ชนิดควบคุม การทำงานด้วยไฮดรอลิกนะครับ โดยเบรกแต่ละข้างนะครับทำงานแยกอิสระต่อกันนะครับสามารถล็อกเบรกเข้าด้วยกันเพื่อให้การทำงานพร้อมกันได้นะครับ ข้อดีของการทำงานของเบรกนะครับที่แยกอิสระต่อกันนะครับ จะมีผลทำให้วงเลี้ยวของรถแทรกเตอร์เนี่ยนะครับแคบลงได้ นะครับ เดี๋ยวชั่วโมงฝึกปฏิบัตินะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ารถแทรกเตอร์เนี่ยลำพังตัวตัวของรถแทรกเตอร์เองเนี่ยไม่สามารถ ทำให้เกิดการทำงานได้นะครับจะต้องมีการต่อพ่วงอุปกรณ์ทางการเกษตรเพื่อให้เกิดการทำงานนะครับ ดังนั้นส่วนประกอบที่สำคัญก็คือจุดต่อพ่วงสามจุดนะครับหรือ T-point hitch นะครับ ใช้เชื่อมต่อเครื่องทุ่นแรงนะครับแบบสามจุดเข้ากับรถแทรกเตอร์นะครับซึ่งอยู่ด้านท้ายของรถแทรกเตอร์นะครับ จุดต่อพ่วงสามจุดมีหน้าที่อะไรบ้างครับ หน้าที่ของจุดต่อพ่วงสามจุดนะครับหนึ่งคือ ต่อเครื่องมือทุ่นแรงเข้ากับรถแทรกเตอร์นะครับแล้วก็ทำให้เครื่องมือทุ่นแรงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรถแทรกเตอร์ นะครับ สองยกเครื่องมือทุ่นแรงเพื่อ การเคลื่อนย้ายนะครับสามควบคุมระดับความลึกนะครับของเครื่องมือทุ่นแรงในขณะทำงาน สี่ทำให้เกิดการถ่ายน้ำหนักนะครับไปยังล้อหลังของรถแทรกเตอร์โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งส่วนประกอบของนะครับจุดต่อพ่วงสามจุดเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยนะครับ ท่านไล่จากด้านล่างนะครับมาก็คือคานลากนะครับ โซ่ข้างนะครับแขนลาก นะครับ แท่งกันเหวี่ยงนะครับแขนยก นะครับเพลายก หรือคันยกนะครับแล้วก็แขนกลาง นะครับ อันนี้คือส่วนประกอบของจุดต่อพ่วงสามจุดนะครับ เดี๋ยวในคาบปฏิบัตินะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานแล้วก็หน้าที่นะครับ ว่าจุดต่อพ่วงสามจุดเนี่ยนะครับส่วนประกอบต่างๆเนี่ยนะครับมีหน้าที่อะไรนะครับ อ่ะนะครับสำหรับนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับ ส่วนประกอบของรถแทรกเตอร์นะครับก็มีรายละเอียดดังกล่าวมาข้างต้นนะครับ